ยินดีต้อนรับนี่คือรายการ ChickenGamie ถ้าจะนับว่าเรียวเม็น สุคุนะในเรื่องมหาเวทผนึกมารเป็นตัวละคร anti-hero ที่เป็นตัวอันตรายที่สุดในโลกของคุณไสยเลยก็ว่าได้ ในโลกที่คำสาปเป็นวิญญาณที่มีตัวตนอยู่จริง เรียวเม็น สุคุนะเป็นร่างคำสาปที่มีตัวตนเหมือนมีสองคนในร่างเดียว โดยเขาจะใช้ร่างของผู้อื่นเป็นที่อยู่อาศัย เวลาสุคุนะปรากฏตัวออกมาจะเห็นเป็นอีกหนึ่งคนแฝงอยู่ในร่างที่เขาสิงสู่อยู่ ซึ่งเรื่องนี้อาจารย์ผู้แต่งเกเกะอาคุทามิได้นำแบบอย่างไอเดียนี้มาจากเรียวเม็น สุคุนะในสมัยญี่ปุ่นโบราณ ตัวตนของสุคุนะในยุคนั้นเป็นมนุษย์ที่มีสองหน้าในร่างเดียว มีแขนถึงสี่และดูไม่เหมือนเป็นคนปกติแบบมนุษย์ทั่วไป จากรูปปั้นหลักฐานต่างๆแล้ว เขาดูเหมือนกับ monster มากกว่าคน และจุดๆนี้เองก็ได้กลายมาเป็นเอกลักษณ์ของตัวตนราชาคำสาป ในโลกคุณไสยของอาจารย์เกเกะ สุคุนะเป็นตัวร้ายที่ได้รับความนิยมสูง ซึ่งมีไม่กี่เรื่องที่ตัวร้ายจะมาแรงพอๆกับกระแสของเรื่อง แฟนๆชอบพูดถึงสุคุนะมากกว่าพระเอกของเรื่องนี้ซะอีก ไม่รู้ด้วยความเท่หรือพลังคุณไสยที่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าความสามารถของสุคุนะมันจะไปจบลงที่ตรงไหน โดยจุดกำเนิดของเรื่องนี้ก็มีอยู่ว่า ราชันคำสาปครองโลกมานานนับพันปี แต่แล้วก็หนีไม่พ้นความตายเมื่ออายุขัยหมดสิ้นลง นั่นจึงเป็นเหตุให้ราชันคำสาปต้องแบ่งนิ้วต้องคำสาปออกเป็น ยี่สิบ นิ้ว เป็นนิ้วต้องคำสาปที่ไม่สามารถทำลายได้ มันรอวันคืนร่างกลับมาปกครองโลกของคุณไสยอีกครั้งหนึ่ง จนกระทั่งมาถึงยุคปัจจุบัน มันก็อาศัยร่างของคนอื่น ปกครองร่างนั้นจนเหล่าคุณไสยต้องส่งคนมากำจัด ในโลกคุณไสยในเรื่องมหาเวทผนึกมาร ดูๆแล้วก็เหมือนกับเป็นคนละโลกกับโลกของเราครับ เป็นโลกใบเล็กๆที่ทั้งเรื่องมีแต่การต่อสู้ระหว่างนักคุณไสยกับวิญญาณคำสาปเท่านั้น ตึกใหญ่ๆสถานที่แม้แต่ผู้คนก็เป็นเหมือนกับกีกี้ที่มีไว้ทำลายหรือเอาไว้เป็นตัวประกอบที่มีไว้ให้วิญญาณคำสาปบี้เล่นๆ คลิปนี้แอดจึงได้ทำเรื่องราวของเรียวเม็น สุคุนะตามตำนานญี่ปุ่นโบราณมาเล่าให้ฟังครับว่าเรียวเม็น สุคุนะตัวตนจริงๆในบันทึกเขาเป็นใคร มีเรื่องราวความเป็นมาอย่างไร เรามาลองฟังเรื่องราวเหล่านี้กันครับ เรียวเม็น สุคุนะนั้นเป็นฉายาเรียกครับ เพราะเรียวเมนหมายถึงสองหน้า ส่วนสุคุนะอาจจะหมายถึงที่สิงสู่หรือที่อยู่อาศัยก็ได้ ตามบรรยายในบันทึกเก่าแก่ของญี่ปุ่นเรียกว่านิฮงกิ หรือนิฮงโชกิ พงศาวดารญี่ปุ่นซึ่งชำระในปี เจ็ดร้อยยี่สิบ ตรงกับยุคนารา ในนิฮงกิประกอบด้วยบันทึกเหตุการณ์และตำนานตามลำดับตั้งแต่ยุคบุกเบิก ซึ่งเป็นยุคแรกเริ่มการเกษตรหรือยุคแห่งเทพในนิฮงกิ ในนิฮงกิก็มีเนื้อหาย่อหน้าหนึ่งกล่าวถึงสุคุนะไว้ดังนี้ ในปี สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ณ จังหวัดฮิดะ มีชายนามว่าสุคุนะ มีสองหน้าสี่แขนสี่ขาตัวใหญ่ มีพละกำลังทั้งยังคล่องแคล่วว่องไว ด้วยแขนทั้งสี่ เขาพกดาบสองเล่มและสามารถใช้ธนูไปพร้อมๆกันได้ โดยการครั้งนี้สุคุนะไม่ยอมสวามิภักดิ์แก่องค์จักรพรรดิและชอบปล้นสะดมชาวบ้าน จักรพรรดิจึงส่งนิฮาเนโกะและ ทาเกะฟุรุคุมะ ซึ่งเป็นต้นตระกูลวานิแห่งโอมิไปปราบ ทำไมถึงต้องไปปราบ เพราะนอกจากจะตามล่าแล้วยังมีบางสถานที่ที่เหล่าชาวบ้านบูชาสุคุนะเหมือนดังฮีโร่ เพราะในบันทึกนิฮงกิจะเรียกแค่สุคุนะเท่านั้น สุคุนะนั้นบางตำนานเล่าว่าเป็นผู้มีพระคุณต่อประเทศครับ เป็นผู้นำทั้งทางด้านเกษตรและการรบ โดยบรรยายลักษณะว่าใส่ชุดเกราะเหมือนนักรบ มีไม้เท้าและขวานอยู่ในมือ จนบางแห่งถือว่าเป็น อวตารหนึ่งของพระโพธิสัตว์สิบเอ็ดหน้าเลย และบูชาเพื่อให้พืชผลอุดมสมบูรณ์ อาจจะเป็นไปได้ว่าตำนานของปีศาจสุคุนะที่ถูกปราบโดยทาเกะฟุรุคุมะ จึงอาจจะตีความได้ว่าสุคุนะนั้นเป็นผู้นำชุมชนในฮิดะ และลุกขึ้นต่อต้านการรวบอำนาจจากศูนย์กลาง พูดอีกอย่างนั้นก็คือสุคุนะเป็นผู้นำการก่อกบฏนั่นเอง สุคุนะนั้นเป็นคนที่คนในท้องถิ่นให้ความเคารพบูชามาก เป็นถึงวีรบุรุษเลยทีเดียว เขาเป็นคนนำศาสนาพุทธเข้ามายังฮิดะ และเป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนวัดในพื้นที่หลายแห่ง บางบันทึกจึงวาดภาพของเขาให้ดูเหมือนกับนักรบ มีอาวุธครบมือ ถือธนู บางสถานที่ดูเหมือนพระ แต่สิ่งที่คล้ายกันก็คือเขามีสองหน้าในร่างเดียว รูปลักษณ์ของสุคุนะตามจารึกโบราณ ในตำนานท้องถิ่นตรงกับรูปปั้นสุคุนะที่ปั้นโดยพระเอ็นคู มีสองหน้าสี่แขน ลักษณะแข็งแรงบึกบึนในมือถือขวาน ชุดเหมือนสวมเสื้อเกราะ มีผ้าคล้ายสบง ปรากฏให้เห็นบริเวณแขนและขาดังภาพครับ ส่วนรูปลักษณ์ที่ล่ำลือกันว่าเป็นปีศาจนั้นดูเป็นอมนุษย์ร่างใหญ่ พกอาวุธดาบและใช้ธนูมีสองหน้าสี่แขน บางตำราว่ากันว่าไม่มีข้อเท้า ในเกมนิโอ อสูรสุคุนะเป็นร่างแปลงของจอมเวท เป็นบอสที่มีสี่ขา ดูแล้วไม่น่าจะเดินได้เลย แต่ก็ดูสมเป็นอสูรที่จักรพรรดิต้องส่งคนไปปราบ ยังมีบันทึกของวัดเซนโคจิในเมืองทาคายามะ จังหวัดกิฟุ ซึ่งเคยเป็นที่เก็บรักษารูปปั้นสุคุนะ ก็กล่าวไว้ว่าผู้ก่อตั้งวัดคือเรียวเม็น สุคุนะ ตั้งแต่เมื่อ หนึ่งพันหกร้อย ปีก่อน และจากความโด่งดังของอนิเมะจูจุสึไคเซ็นก็ทำให้มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลไปที่วัดนี้กันอย่างหนาตา เมื่อเราได้พิจารณานิฮงกิและตำนานท้องถิ่นในบันทึกจึงดูเหมือนว่าสุคุนะนั้นถูกมองเป็นปีศาจที่ต้องไปปราบเมื่อมีโจรหรือมหาโจรเกิดขึ้น หรือเขาก็เป็นเพียงคนที่ขัดคำบัญชาจักรพรรดิ พวกเขาก็จะถูกตราหน้าว่าเป็นปีศาจ และราชสำนักก็จะส่งซามูไรไปล่า เรื่องราวจึงเป็นแบบนี้ แต่หากมองในมุมมองของท้องถิ่นบ้านเกิด สุคุนะนั้นอาจจะเป็นวีรชนผู้ปกปักแผ่นดินเกิด และต่อต้านอำนาจของจักรพรรดิ หรือที่คนนอกมองว่าเป็นผู้รุกราน สุคุนะในสายตาของชาวบ้าน จึงเป็นเหมือนวีรบุรุษที่เป็นผู้นำปกป้องหมู่บ้าน ไว้มีเรื่องราวอะไรน่าสนใจจะหยิบนำมาฝากกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ